ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง ฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ งานเข้าช้างศึกซะแล้ว เปิดโฉมสังเวียนแข้งนัดแรกทีมชาติไทย ศึก AFFCup สองพันยี่สิบสอง โดยการที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย และก็หัวหน้าโค้ชมาโน่โพกิ้ง เตรียมนำทีมประเดิมเกมแรกศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง โดยการพบกับทางทีมชาติบรูไนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนั้นยังไม่ทราบนะฮะ ซึ่งทางทีมชาติไทยเองจะต้องพบกับทางบรูไน โดยจะแข่งขันกันที่สนามกัวลาลัมเปอร์ฟุตบอลสเตเดียม ประเทศมาเลเซีย โดยทัพช้างศึกต้องเจองานยากซะแล้ว เมื่อสนามแห่งนี้กัวลาลัมเปอร์ฟุตบอลสเตเดียมเลือกที่จะใช้หญ้าใบใหญ่อีกครั้ง ซึ่งไม่คุ้นเคยกับการเล่นบนพื้นหญ้าสนามชนิดนี้ โดยทีมชาติไทยไปเล่นบนสนามหญ้ารูปแบบนี้ มักจะพบกับงานหยาบทุกครั้งนะฮะ และก็เรียกว่างานยากเลยก็ว่าได้ ซึ่งทัพช้างศึกนั้นเคยไปแพ้ให้กับทางมาเลเซีย บนผืนหญ้าแบบนี้มาแล้ว เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าทีมชาติไทยนั้นจะสามารถผ่าวิกฤตนี้ไปได้ไหมกับเกมนัดแรกในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ วงในเผยช่องถ่ายทอดสดทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup สองยอดผู้บรรยายไทย โดยกันนี้ยังคงเป็นคำถามนะฮะสำหรับทางแฟนบอลไทย ถึงช่องทางที่จะถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเปิดฉากในวันพรุ่งนี้แล้ว ทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติบรูไน โดยมาโน่โบกิ้งจำเป็นต้องนำทัพช้างศึกป้องกันแชมป์ให้จงได้สถานเดียวเท่านั้น แต่ทว่าจนถึงตอนนี้เหลือเพียงแค่ไทยเพียงแค่ชาติเดียวในอาเซียนที่ยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด AFFCup ในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าแฟนบอลชาวไทยจะได้เฮ เมื่อวงในวงการฟุตบอลลูกหนังเมืองไทย ได้โพสต์ข้อความโดยระบุนะว่า เอ เอฟ เอฟ ล่าสุดดูทางออนไลน์บรรยายไทยโดยพันธมิตร โบโบ และก็เจวรปัตรซึ่งนั่นหมายความว่าแฟนบอลไทยอาจจะได้รับชมและก็เชียร์ทีมชาติไทยผ่านระบบออนไลน์ ส่วนจะเป็นช่องทางไหนรอติดตามกันได้เลยครับ แต่สำคัญมีการเตรียมสองผู้บรรยายไทยเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยสำหรับทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางอินโดนีเซีย จากชินแตยัง กัมพูชา เคซุเกะฮอนดา ฟิลิปปินส์ และก็บรูไน ส่วนเวียดนามก็มีปาร์คคังซอ ทีมคู่ปรับสำคัญอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับทางมาเลเซียจากคิมพันกอน สิงคโปร์ เมียนมาจากอองตวนเท และก็สปปลาวจากทางไมเคิลไวท์งานผมเป็นว่างานนี้มีช่องทางในการดูถ่ายทอดสดแล้ว เดี๋ยวยังไงแอดมินจะไปดูมาให้นะฮะ ว่าจะเป็นช่องไหนกันแน่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สำคัญไม่แพ้ในสนาม มาดามแป้งเหมาร้านอาหารไทย เติมพลังแข้งช้างศึก สั่งดูแลทุกมื้อให้ดี โดยทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยมองว่าเรื่องความเป็นอยู่นอกสนามสำคัญไม่แพ้ในสนาม โดยล่าสุดนั้นก็เหมาร้านอาหารไทยที่ดูแลแข้งช้างศึกระหว่างเตรียมความพร้อมที่ประเทศมาเลเซีย ก่อนจะประเดิมพบกับทางบรูไนในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มแรกนัดแรกในวันพรุ่งนี้ โดยขุนพลช้างศึกนะฮะประเดิมสนามฝึกซ้อมที่ประเทศมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อย เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนที่หลังจบการฝึกซ้อมมาดามแป้งฐานะผู้จัดการทีม สั่งการพาทีมงานสตาฟโค้ชและผู้เล่นทั้งหมดไปเลี้ยงอาหารไทยที่ร้านชามไทยเสน่ห์ไทยทันที เพื่อเพิ่มกำลังใจและก็สร้างบรรยากาศที่ดี รวมไปถึงยังสั่งอาหารไทยมาเป็นตัวเลือกให้รับประทานเพิ่มเติมทุกมื้อจนจบเกมนัดแรกด้วยซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้กล่าวนะว่านอกจากเรื่องการฝึกซ้อมในสนามแล้ว แป้งเข้าใจนะว่าเรื่องความเป็นอยู่นอกสนามก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะมีผลต่อกำลังใจ ล่าสุดแป้งจึงให้ทีมงานพาน้องๆนักกีฬา และก็สตาฟโค้ชทั้งหมดเนี่ยไปเลี้ยงอาหารไทยที่ร้านในมาเลเซีย ตั้งแต่วันแรกทันที ซึ่งเชื่อนะว่าน่าจะประทับใจและก็ทำให้น้องๆมีความสุขมีกำลังใจกันมากขึ้น และยังสั่งอาหารไทยจากร้านอาหารเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในทุกมื้อกันอีกด้วย ทั้งนี้นอกจากเรื่องอาหารแล้ว มาดามแป้งนะฮะยังส่งเค้กอวยพรวันเกิดให้กับทางบดินทร์ผาลา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี และความเป็นหนึ่งเดียวกันภายในทีมในครั้งนี้ โดยทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยจะเดินทางมาให้กำลังใจทัพช้างศึกด้วยตนเอง ในวันแข่งขันที่เตรียมพบกับทางบรูไนในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ที่สนามกัวลาลัมเปอร์ฟุตบอลสเตเดียม ประเทศมาเลเซียครับนะผมเป็นว่างานนี้เห็นทุกคนกินอิ่มนอนหลับสบาย ยิ้มชื่นมื่นผมก็แฮปปี้เช่นกันครับ ขอให้ผลการแข่งขันนั้นออกมาดี และเอากำลังใจไปช่วยพวกเขากันเยอะๆกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ธีราทรมั่นใจช้างศึกกระหายพิสูจน์ตนเอง เชื่อกำเนิดดาวรุ่งดวงใหม่อย่างแน่นอน โดยกัปตันธีราทรล่าสุดนั้นสุดมั่นใจในทีมชาติไทยว่ามีความกระหาย และอยากจะพิสูจน์ตนเองให้แฟนบอลได้เห็น ลั่นเป้าบุกทุบบรูไนซิลสามแต้มไม่จงได้ แย้มสาวกช้างศึกอาจได้เห็นดาวรุ่งดวงใหม่ ปล่อยของเวทีเอเชียนหนนี้ก็เป็นได้ โดยทางธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมและเป้าหมายของตนเองภายในทีม ในการแถลงข่าวเกี่ยวกับเกมนัดเปิดสนามที่จะพบกับทางศึกบรูไนในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ในวันอังคารนี้ ซึ่งดาวเตะวัยสองปีรายนี้ก็ได้กล่าวนะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญสำหรับทีมของเราด้วยนะเพราะว่าเรามีข้อมูลบรูไนค่อนข้างจะน้อยเพราะเขาเป็นนักเตะชุดใหม่และไม่ค่อยเห็นการเล่นของเขาสักเท่าไหร่นักก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะเป็นเกมสำคัญในการเปิดตัวเราจะพยายามทำเต็มที่และเก็บสามแต้มในเกมนี้ให้จงได้ ตอนนี้เราเหลือนักเตะที่เป็นแชมป์ครั้งก่อนเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด คนส่วนที่เหลือก็เป็นนักเตะหน้าใหม่ทุกคนมีความกระหายในการติดทีมชาติทุกคนต้องการจะพิสูจน์ตนเองให้แฟนบอลได้เห็นและก็ยอมรับให้ในตัวทุกคนทุกคนกระหายดีผมมั่นใจในทีมทุกคนอยากจะแสดงผลงานออกมาให้ดีที่สุดในครั้งนี้และผมเชื่อว่ามีดาวรุ่งดวงใหม่ของทีมชาติไทยฝากติดตามในรายการนี้กันด้วยโกอุ้มคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับทีมชาติไทยทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกจะลงสนามดวลกับทางทีมชาติบรูไนทีมจากรอบคัดเลือกที่ปัจจุบันนั้นรั้งอันดับหนึ่งร้อยเก้าสิบของโลกในวันอังคารที่ยี่สิบธันวาคมที่สนามชีรัสสเตเดียมประเทศมาเลเซียเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นคือเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนั้นยังไม่มีเจ้าไหนของเมืองไทยซื้อลิขสิทธิ์ทัวร์นาเมนต์มาในครั้งนี้อย่างเป็นทางการเลยนะ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ถึงเวลาแล้วกัปตันธานิได้กล่าวอำลาฟอนตาเล่ก่อนจะย้ายลุยลีกต่างแดนนะ โดยกันที่ทางโชโกทานิกุจินะรับกัปตันทีมคาวาซากิฟอนตาเล่กล่าวอำลาต้นสังกัดหลังเตรียมจะย้ายออกไปค้าแข้งในต่างแดนพร้อมอวยพรให้ทัพโลมามหากาฬเดินหน้าคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้าโดยทางเซนเตอร์แบ็กสุดหล่อวัยสามสิบเอ็ดปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเข้ามาร่วมทีมฟอนตาเล่เมื่อปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ลงเล่นในทุกรายการทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสอง นัดยิงไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์โดยมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์เจลีก สี่ สมัย แชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพ หนึ่ง สมัย แชมป์ลูวันคัพ หนึ่ง สมัย และก็แชมป์เจแปนซูเปอร์คัพ สอง สมัย ก่อนที่ล่าสุดเตรียมจะอำลาทีมเพื่อจะย้ายออกไปค้าแข้งในต่างประเทศครั้งแรกหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอันเบรยานทีมในลีกกาตาร์นั่นเองล่าสุดทางสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดได้ออกมายืนยันแล้วนะว่าโชโกะทานิกุจิเตรียมย้ายทีมเพื่อจะออกไปค้าแข้งในต่างประเทศส่วนด้านทางทานิกุจิก็ได้เปิดเผยนะว่าผมเนี่ยตัดสินใจย้ายจากทางคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมที่ผมอยู่มาอย่างยาวนานเกือบสิบปีที่มีความทรงจำมากมายและประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ผมมีทางเลือกที่จะอยู่กับทีมต่อไปแต่ผมเองก็อยากจะทำตามความฝันในการย้ายออกไปเล่นในลีกต่างประเทศดูบ้างเพื่อจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมฐานะนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ผมนั้นรู้สึกเสียใจมากเลยนะที่ซีซั่นที่ผ่านมาเรามือเปล่าไม่มีถ้วยแชมป์ติดมือทำให้แฟนบอลผิดหวังมากฐานะกัปตันทีมผมขอให้ฟอนตาเล่คว้าแชมป์โทรฟี่ให้จงได้ในช่วงซีซั่นหน้าหรือซีซั่นถัดไปหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกัปตันทาได้กล่าวปิดท้าย สำหรับผลงานของโชโกะทานิกุจิในรายการ สองพันยี่สิบสอง กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นลงเล่นในลีกไปทั้งหมดสามสิบสามนัด ยิงไปถึง สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ในศึก เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่ม ลงเล่นไป ห้า นัด ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์และก็ติดทีมไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์กับทีมชาติญี่ปุ่น ได้ลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัด โดยมีส่วนพาทีมเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายบาโนโปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ